สวัสดีตอนเช้าวันวาเลนไทน์ อ้าไม่ติด อ้าได้แล้ว เสียงเบาจัง อองานหมาดนี่หว่า ช่อดอกไม้สีชมพู ใช่ปะ โอ้เหี้ยร้อยร้อยห้าสิบกว่าบาท ไปไหนวะเนี่ย สิบห้าโล อ้าไม่ได้ดู ไม่ได้ดูราคา ผิดจ้ากดคำว่าขอยกเลิกงาน ลูกค้าปักหมุดผิด ปัก ต่อไป โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกดออก โอเคปักหมุดใหม่แล้วจ้า ยังไม่ทันในนี่เลยอ่ะ ได้บอลชอนได้บวกจริง ไปนี่ดีกว่า แซลมอนเค้กครับ แฮปปี้วาเลนไทน์ โอเค ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเข้าไปข้างใน อยากไปรับอาหารนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวไปรับอาหารก่อนนะ ฝนจะตกกูก็ใส่มาเรียบร้อยเลย <coughs> รับดอกไม้อีกแล้ว โหแต่เจ้านี้ แม่เจ้าอย่างเยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวรองานก่อน ได้บวกเยอะบวกยี่สิบกว่า เกือบสามสิบ ส่งใกล้ๆนี่ ฮ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไลน์แมน ซุปเปอร์บัง มา มาร์เก็ต กูจะได้อะไรบ้าง จอดที่ลานจอดรถส่วนกลาง ซึ่งอยู่ หน้า หน้าร้าน ร้านอยู่ในตลาดแลนโบ ทางเข้าอยู่ติดกับซอยประชาสงเคราะห์สิบหก อ่ามาดูสิ งานมา ดูก่อนสั่งอะไรวะห้าสิบบาท กระดาษทิชชู่ สามม้วน บ้าบอแค่นี้เองเหรอ ป้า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  เดี๋ยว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  ไปรับไหนวะเนี่ย พญาไท วิกตอรี่ โอ้ บ้าบอคอแตก ไอ้ใกล้ๆไม่กด <laughs> ไปรับงานก่อน เตี๋ยวเรือสามสองตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ดูเลยนะ ดูแค่ว่าปลายทางแม่งขึ้นว่า อ่ะ แขวงอนุสาวรีย์บางเขนก็กดเลยจ้า ไปรับ สองจุดเก้า โลจ้า บวกด้วยนะ บวกเท่าไหร่วะเมื่อกี้ จริงๆหกโลประมาณหกสิบบาทเองนะ โอเค ตามนั้นนะครับ ช่อกุหลาบไซส์ L เพราะว่าอันเนี้ยแม่ง กูกูต้องจ่ายเงินสดที่นี่ว่าพันหนึ่ง กูนึกว่าเป็นเครดิต ตามนั้นขอด่วน บาย
<coughs> วันที่ สิบสี่ กุมภาก็ได้ยอดมาที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราวิ่งที่ไหนบ้าง วันนี้เป็นวันงานดีนะ งาน ไลน์แมนมาร์ท ที่เป็นงานส่งดอกไม้อะ ได้สามเจ้าเลย ตั้งแต่เช้ารอบแรกก็ได้ไปคลองสาม รอบไปคลองสามเนี่ยมีปัญหานิดนึง เพราะว่าหมุดผิดนะครับ ก็ติดต่อ ซี เอส หลังบ้านได้เร็วนะครับ แล้วก็เนี่ยก็มาต่อแต่อีกในเมือง พอไปส่งคลองสามเสร็จปุ๊บเนี่ย งานมันกดยากมาก มัน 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 เราไม่ใช่เจ้าถิ่นอะเนาะ ก็จังหวะได้งานหนึ่งพอดีก็เลยตัดสินใจสิบโมงครึ่งละ สิบโมงครึ่ง สิบโมงสี่สิบแล้วอะตัดสินใจเข้ามาตรงแถวแถวมอเกษตรดีกว่า เพราะว่าก็ดีกว่าไปนั่ง ไปนั่งกดแล้วมันไม่ได้งานอะเนาะ ไม่ใช่เจ้าถิ่นหาร้านก็ยากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเข้าเมืองมาเลยนะครับ ไม่ได้กดต่อที่นู่น วิ่งเข้าเมืองมาประมาณสักยี่สิบนาทีก็ถึงแยกเกษตรแล้วนะครับ ก็มาได้งาน ส่วนมากก็จะเป็นงานแบบพวกออเดอร์เกี่ยวกับวาเลนไทน์ทั้งนั้นเลย ดอกไม้สามงาน แล้วก็พวกเค้กปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ งานดีอยู่ ไลน์แมน ห้าโมง ห้าโมงก็ได้งาน ได้ ได้ครบพันแล้วอะแต่ก็ต้องรองานนิดนึง เพราะว่ามันเป็นดอกไม้นะครับ ห้าโมงก็ได้ครบพันแล้ว เก้าโมงถึงห้าโมง งานเร็วดีครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ช่อง เอมินทีวี ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ